มาเก็บเกาลัดกันค่ะ เยอะเลยดูสิเกลื่อนไปหมดเลยค่ะ เกลื่อนถนนไปหมดเลย นี่ค่ะลูกเกาลัด เยอะมากเลย เมื่อคืนนี้ฝนร่วงนะคะ นี่ลูกมัน นี่ค่ะพาดู นี่ลูกเกาลัดค่ะ เกาเกาลัดเมืองนอก นี่ค่ะนี่ลูกลูกค่ะ อืมเก็บได้เลย ลูกเกาลัด นี่ค่ะนี่ เยอะมากเลย ดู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  นี่ค่ะลูกลูก ลูกที่ยังไม่แตกมันร่วงลงมาค่ะร่วงมา นี่คือเป็นเป็นลูกอยู่ ยังไม่แตกเลย นี่นี่สามารถที่จะที่เหยียบได้เลย นี่แตกแล้ว เก็บแบบนี้ค่ะ เก็บข้างทาง เยอะมากเลย อุ้ยเมื่อคืนมีลมแรง เยอะมากเลย เกาลักเกาลักนู่นค่ะนู่นนู่นนู่นดูนู่นดูนู่น เก็บไม่ไหวเลยนู่นลูกลูกใหญ่ ลูกใหญ่มากเลยลูกนี้ก็ลูกใหญ่ นี่ลูกใหญ่ค่ะนี่ ลูกใหญ่อู้อันนี้มีมีสองเลยค่ะเป็นแฝดเลย นี่เป็นคู่ อันนี้ได้ได้ได้สองเลยเป็นแฝด
Ils sont beaux, hein?
ชาลี โอ้
Il y a encore là. Là. Ouh. Madame. Là.
เฮ้ยโอ้บุกุบุกุ
Il y a, il y en a encore deux, trois.
โอ้
Encore deux, trois.
วิวิ เกาลัดค่ะเกาลัดเยอะเลย อืมกลางถนนก็มีค่ะ กลัวรถเหยียบรีบเก็บก่อน เยอะเลยอู้ ดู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 นี่ก็มีค่ะรถเหยียบแล้วอันนี้ นี่ค่ะลูกเบ้อเร่อเลย มาดามจุงหอม เยอะมากเลย ต้องหาที่ใส่แล้วค่ะ โอ้ย เยอะมากเลยเยอะมากเลยไม่รู้ว่าจะมีเยอะ ขนาดนี้ นี่ลูกลูกมันค่ะลูกมันลูกมันที่ที่ที่ยัง ยังไม่แตก นี่ค่ะลูกยังไม่แตก ดูดูดู ยังไม่แตก นี่ค่ะ ที่ยังไม่แตกออกมา นี่เป็นอย่างนี้ นี่แกะออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ เยอะเลยอู้หู